ตายไปดิตายไปดิตาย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 เขาทรายกาแล็กซี่ มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม UNDERSCORE วันนี้เกม Basara 2 Heroes นะครับผมวันนี้จะมาเล่นแม่สาว itsuki นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมได้ขอกันมานะครับผมจะเป็นไงไปดูกันเลยมาครับผมอยู่เราอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมที่เราไม่เล่นศึกไอเนี้ยศึกไอแผนที่ก็เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะครับผมเรามาเปลี่ยนแบบโหมดเล่นดีกว่าเล่น free mode สามด่านนะครับผมถ้าเราเล่นแบบยึดแผ่นดินน่ะเราตายแน่เลยนะครับเรามาดูอาวุธกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นการธาตุน้ำแข็งนะครับผมอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะเราก็เปลี่ยนเป็นอันที่เราชอบเลยอย่างเช่นไอ้หนังเสือเนี่ยจะทำให้เราอึดขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้อาวุธประจำตัวเนี่ยก็ความสามารถของเขานะครับก็คือเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับผมเราจะใช้หมัดแทนค้อนนั่นเองจะเป็นไงไปดูกันเลยมาครับผมอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับมาต่อยต่อยต่อยเตะเตะไปดิแม่สาว itsuki แม่สาวคนเก่งโอ้โห อู้หมัดแรงอยู่นะถ้าไอ้เทียบปอนต่อปอนนี่คือหมัดค่อนข้างแรงนะผมว่าโจมตีเร็วกว่าค้อนอีกนะถ้า part นี้พูดไม่ชัดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพอดีเป็นร้อนในสองจุดเลยโอ้โหเหี้ยเจ็บชิบหายอ่ะ เจ็บจริงพูดไม่ชัดบ้างก็ต้องกราบขออภัยแบบจากใจเลยนะพูดจากใจเลยว่าขออภัยจริงมาเปิดประตูไปก่อนละกันเปิดประตูไปก่อนละกันเปิดก่อนละกันเปิดประตูสู่นรกไปก่อนละกัน อ่ามันหัวเราะเยาะเราแบบนี้ได้เล่นได้เล่นบอกเลยได้เล่นก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีว่าผมนั้น ก็ติดงานกับเกี่ยวกับมหาลัยอยู่นะครับผมเพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบอะไรต่างๆนานานะ อ่าอ่าไอพวกนินจาเลวพวกนินจาเลว นินจาดินปะเนี่ยโอ้โหไอพวกงูดินเรียกว่างูดินได้ไหมหมาอุ้ยแรงจังวะแรงไปแล้วแบบเนี้ยไม่ชอบใจเลยไม่ชอบใจเลยแบบเนี้ย โอ้ทำผมเกินไปว่ะมาต่อยต่อยแม่งต่อยแม่งเลยต่อยดิเขาทรายกาแล็กซี่ไปดิโอ้โหกูเก่งกว่ามาคุณอุจิญี่ปุ่นนะ ก็หมัดเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่สามารถใช้ท่าไม่ตายได้นะครับผมถ้าเทียบกับการใช้ค้อนนะถ้าไม่ตายเนี่ยถ้ากดมันจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ครับผมก็คือไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นเลยกากชีพเป่งนะครับผมก็ เขาเรียกว่าเอาขำซะมากกว่านะคงไม่ซีเรียสอะไรนะมาต่อยต่อย แต่แรงมากนะหมัดเนี่ยแต่มันก็จะกดการ์ดไม่ได้ด้วยนะนี่คือส่วนที่แย่มากๆนะต่อยแม่งต่อยแม่งไปดิต่อยแม่งดีต่อยแม่งดีผู้หญิงก็มีหัวใจผู้หญิงก็มีหัวใจบอกเลยผู้หญิงก็มีหัวใจต่อยต่อย มีบาดเจ็บล้มตายบ้างแหละมีบาดเจ็บล้มตายบ้างบอกเลยบอกเลย ตายไปดิตายไปดิตาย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 เขาทรายกาแล็กซี่นี่แน่เจอเจอเขาทรายหน่อยเป็นไรเล่า เจ้าเจอเขาทรายเจ้าก็คงจะสลดบ้างอะนะ ถ้าคิดว่าข้านั้นเก่งเกินไปมาดิต่อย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 โอ้โหน่ารักว่ะ ผมว่าเป็นตัวละครที่แบบโคตรน่ารักอ่ะแบบโอ้โหแฟนผมเลยคนนี้แฟนผมเลยต่อยต่อยเตะเตะเตะต่อยต่อยต่อยโอ้ยไม่มีเตะลืมไปโอ้โหเราจะพูดเตะก็ไม่ได้ซะด้วย ด่านนี้เราเจอกับใครนะโคทาโร่ฟูมะสินะคนนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมเป็นนินจาที่นินจาลึกลับนะครับผม ก็ถ้าเทียบก็เทียบกับไอ้ฮันโซฮัตโตริได้เลยอ้ากูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูดูเลือดกูดูไอ้สัตว์กูจะตายแล้วเนี่ยเกินไปว่ะ อุ้ยเลือดเลือดเลือดเก็บเลือดโดนเลยอ๋อเกือบตายชิบเป๋งเลยไม่น่าใส่นะมันเลยไม่น่าใส่หัวกะโหลกเลยมันจะทำให้เราตายเร็วขึ้นนะ ก็คือเราจะถูกโจมตีอ่ะ หนึ่งจุดห้า นะถ้าเราโจมตีมันเราก็โจมตีแรงขึ้นเหมือนกันมันเหมือนเป็นดาบสองคมอะนะทุกอย่างมีดีมีเสียหมดอะนะ ก็เหมือนความรักอะไรนะมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นปะปนกันไปมาตายไปดิตาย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 ร้อยยี่สิบฮิตโอ้โหต้องเล่นระวังนิดนึงนะถ้าเล่นแบบตัวเนี้ย เอ้ยอย่าทำผมเลยขอร้องอะไรอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยอย่าทำหนูเลยค่ะไม่ดีนะคะไม่ดีนะคะบอกเลยไม่ดีนะคะ มาเราไปปราบนินจาสุดแข็งแกร่งอย่างโคทาโร่ฟูมะกันโอ้โหด่านนี้แบบ ผมเหนื่อยว่ะผมเล่นด่านนี้ผมเหนื่อยจริงแบบเหนื่อยมากเลย เหนื่อยอย่างแรงเลยเหนื่อยอย่างแรงเลย ตอนหน้าเราใส่หนังเสือดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าใส่ไอ้เนี่ยหมัดไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เฮ้ยหนังเสือเราใส่แล้วดิแต่แบบว่าเฮ้ยแรงแรงมากใส่นี่ดีกว่าตายไปดิเอ้ยเอ้ยคนถ้าไม่ตายกว่านี้เกือบตายแล้วไงเออตายเลยโอ้เกิน
Two thousand years later.
มาพวกเราใกล้ความจริงแล้วนะครับผมโอ้โหกลับมาล้างแค้นในโหมดที่มีค้อนนะครับผมถ้าไม่มีค้อนอ่ะมันแย่นะผมเพราะว่ามันแบบ มันจะทำให้แบบว่าป้องกันอะไรก็ไม่ได้นะจะทำให้ลำบากมากเลยลำบากสุดๆไปเลยแหละไม่ใช่ลำบากธรรมดานะตายไปดิตายไปดิพวกนินจาแดงมาดิตายไปดิตายไปดิได้เวลาปราบฟูมาแล้วสินะข้าได้เวลามาล้างแค้นเจ้าแล้วข้าไม่กลัวเจ้าหรอกพ่อหนุ่มน้อยไม่กลัวหรอกนะ บอกเลยว่าไม่ได้กลัว ข้าบอกเลยว่าข้าไม่ได้กลัวอ่าได้ได้ได้โจมตีนี้ได้เปิดก่อนได้เปรียบกันเหรอแต่ใช้ไม่ได้ผลกับหนูหรอกนะเพราะว่าหนูเก่งเกินไปอันนี้โทษทีโทษทีโทษทีพอดีหนูเก่งเกินไปตายตายไปดิ ตายไปดิมาดิ มาเลยตุ๊กตาหิมะช่วยไปเลยช่วยข้าทีช่วยข้าที ยิงแม่งเลยเอ้ยเกินเกินไปว่ะตายไปดิเอ้ยเกินไปเกินไปแล้วเกินไปแล้วแบบนี้ อุ้ยมันเก่งเกินไปว่ะแบบนี้ น่าเกลียดแบบนี้น่าเกลียดจริงน่าเกลียดจริง ไอ้สัตว์น่าเกลียดจริง เฮ้ยน่าเกลียดไปปะวะน่าเกลียดไปปะวะตายไปดิตายไปนินจาชั่วตายไปนี่แน่ ตายไปดินินจาชั่วได้เวลาตายแล้วตายไปตายไปซะนินจาชั่วตายไปซะเถอะได้เวลาตายของเจ้าแล้วตายไปนี่ตายไปซินี่มันต้องแบบนี้ โอ้โห พี่แม่นางนี่ก็โกงเหมือนกันนะผมว่ามูซูแอบโกงอยู่นี่เก๊กท่าซะหน่อยเก๊กท่าซะหน่อยโอ้โหสวยเลยเชิดหญิงไปดิ มาครับผมก็จบไปกับศึกแรกแล้วนะครับผมไปดูกันในศึกที่สองต่อไปเลยดีกว่ามาครับผมอยู่ในศึกที่สองกันแล้วนะครับผมโอ้เอาแต่ศึกยากๆให้เลยนะบอกผมชอบอะไรยากๆอ่ะโทษทีพอดีชอบอะไรยากๆอ่ะมาเลยมาเลยอ้าเกินไปแรงเกินไปแล้วแรงแล้วแต่ละคนแรงๆนั่นเลยแรงน่าเกลียดว่ะเฮ้ยน่าเกลียดไป เฮ้ยน่าเกลียดไปจริงน่าเกลียดจริงน่าเกลียดจริง ตั้งแต่โคทาโร่นะพวกนี้แหละ น่าเกลียดแต่โคทาโร่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราเล่นโคทาโร่แล้วมาดิ อ้าแรงจังวะเฮ้ยแรงไปท่านผู้ชมเฮ้ยแรงน่าเกลียดว่ะน่าเกลียดว่ะเฮ้ยน่าเกลียดจริงเฮ้ย เจ้าเกือบตายเลยวะเนี่ยเฮ้ยเกินไปแล้วนะ เราไม่ได้เหรอเราไม่ได้จริงผมเจอพวกนี้พวกผมรับไม่ได้เลย เฮ้ยอย่าทำกันดี อย่าทำร้ายกันดีอุ้ยเปิดมูซูด่วนเลยไม่งั้นตายก่อนนะยังไม่อยากตายตอนนี้ไม่พร้อมไม่พร้อมผมไม่พร้อมจริงๆโอ้โหชิงซะเกือบตายงี้ไม่โอเคเลยว่ะโหเกือบตายเลยนะแรงไปน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดจริงน่าเกลียดจริงเก็บเลือดก่อนละกัน เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดด่วนๆเลยเก็บด่วนๆเลยไม่เก็บก็ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย เก็บเลือดก่อนแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งตามมาแป๊บนึง แป๊บนึงพี่ชายแป๊บนึงพี่ชายน้องสาวเฮ้ยไม่ใช่พี่ชายพี่สาวรอก่อนดิใจเย็นใจเย็นก่อนนะใจร้อนไปไม่ดีเลย ไม่ดีเลยแบบนี้ไม่น่ารักเอาซะเลยไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยอ้าเกินเอ้ยเกินอีกแล้วอีกแล้วอ่ะทำเกินอีกแล้วตายไปดิตายไปดิโอ้ยไอ้เชี่ยตบแม่งเลยโอ้ยเกินไป อ้าเกินไปเปิดมูซูอีกรอบจะเป็นไรไปตายไปดิตายไปค้อนมหาภัยนี่ค้อนมหาภัยไปดิค้อนมหาภัยค้อนมหาภัยค้อนมหาภัยโอ้โหกว่าจะจบเอาแทบจุกอ่ะโคตรเหนื่อยเลยแต่ละศึกโอ้โห เล่นแล้วเหงื่อไหลพลากพลากอย่างเงี้ยหน้าหนาวจริงปะเนี่ยโอ้โห ก็ช่วงปีใหม่นี้ก็ปลอดภัยนะทุกคนผมรักทุกคนนะครับผมไปลุยกันในศึกที่สามกันต่อเลยมาครับผมเราไปอยู่ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับผมศึกนี้จะเป็นศึกที่เราเจอกับพ่อหนุ่มฮอนกาจินั่นเองหรือว่านับว่าเป็นคนรวยมากคนหนึ่งเลยนะ รวยจริงอะไรจริงอ่ะคือแจกเงินให้ลูกน้องอ่ะโอ้โหแต่ละคนถือแต่ทองทั้งนั้นโอ้โหชีวิตจริงก็อยากรวยแบบนี้บ้างเหมือนกันนะ อยากรวยแล้วเดี๋ยโอ้โหพูดถึงยิ่งเศรษฐกิจปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้เลยมาเราเข้าเรื่องเอ้ยออกนอกเรื่องมาเยอะแล้วเราเข้าข้างในเกมมากดีกว่าเรามาสู้รบราคาฟันกันมีประโยชน์ไปเยอะเลยฟัดฟันไปดีเจอเจอค้อนมหาภัยเป็นไงเราค้อนมหาภัยค้อนมหาภัยไปดีค้อนมหาภัยไปดีไปไปไปดิไปเจอผู้หญิงข้างงี้ไม่แมนเลยไม่เท่เลยเจอผู้หญิงทำร้ายงี้ไม่เท่เลยไม่เท่เลย ไม่เท่เอาซะเลยนะพวกนี้โอ้โหทหารโคตรหล่ออ่ะไม่ไม่ใช่หล่อดิแบบหน้าแบบใจเกเรเลยอะเท่ไปแต่บางทีก็เท่ไป โอ้โหด่านให้บรรยากาศแบบโซนร้อนอ่ะ ก็จุดนี้ก็จะมีกล่องดำที่เป็นแบบจุดปริศนาด้วยนะผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปดูกันด้วยนะครับผมมา ฟันไปลบราค่าฟันเน้นลบราค่าฟันอย่างเดียวเน้นลบอย่างเดียวตายไปดี ตายไปดิครับมาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยมาดิครับมาดิมาดิมีบาดเจ็บล้มตายกันบ้างเลยนะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมาดิ ก็มาดิครับก็มาดิพลประตูทั้งหลายมาเลยมาเลยฟันให้หมดฟันให้เกลี้ยงฟันให้เกลี้ยงปราบเละปราบเละบอกเลยปราบเละ ก็มันจะมีจุดที่เราแบบสามารถตีเงินได้เยอะมากเลยนะก็ไอ้ไหนี่ก็หนึ่งนะไหนี่ก็สามารถตีเอาเงินได้นี่ลองมาตีเล่นๆกันได้นะครับผมก็แต่ผมไม่สนอ่ะเพราะว่าผมรวยละเงินเยอะละ พอดีแบบเงินเยอะไปหน่อยไม่สนใจตีหรอกพวกเนี้ย แค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆผมไม่เอาหรอกห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยแต่ผมรวยละมามาดิ มาดิมาดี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  โดดสับไปทีนึงโดดสับโดดโขกไปทีนึง โอ้โหหุ่นยนต์ไม่ชอบใจหุ่นยนต์เลยโอ้โหหุ่นยนต์จะเป็นทองอะ รวยไปไหนวะเนี่ย รวยกว่าบิลเกตก็น่าจะไอ้นี่แล้วมั้งเนี่ยมาดิมาดิฟาดฟาดไปทีนึงนี่โอ้โหเฮ้ยเกินเวลาฟาดก็จะมีเงินไหลมาเลยนะตายไปดิเฮ้ยอย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอยไม่ชอบให้คนถอยเลยไม่ชอบให้คนถอยเลยอย่าถอยอย่าถอยอู้ยก็พุ่งเอาจังเลยเครื่องแรงจังเลยเครื่องแรงจังคนนี้เครื่องแรงจริง เครื่องแรงแบบนี้ชอบใจชะมัดชอบใจชะมัดต้องเจอดิเจอฟาดสักทีไม่ดีขึ้นเลยมั้งเนี่ยต้องโดนฟาดหน่อยเป็นไงเราโดนฟาดหน่อยเป็นยังไงต้องโดนฟาดต้องโดนฟาดฟาดไปทีดิฟาดฟาดฟาด ฟาดฟาดไปทีดิครับฟาดไปทีดิโอ้โหก็จะเปิดประตูได้ก็น่าจะมีจุดที่เราให้ตีเงินอีกนะ ผมว่านะเพราะว่าจุดตีเงินมันเยอะมากเลยนะเท่าที่ผมสังเกตมานะ วิ่งไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นเองแหละมันจะมีไอ้บ่อทองเมื่อกี้ที่ผมเห็นไปนะสักครู่เนี้ย เนี่ยมีแต่กล่องเงินทั้งนั้นเลยก็คือทุกอย่างมีแต่เงินมีแต่ทองแต่ไม่มีอันนั้นนะเป็นเพลงของไอ เออบอยทีเจอ่ะพูดไม่ได้พูดออกสื่อไม่ได้ไม่ดี โอ้มาดิ มาดีมาดีฟาดไปทีดิเจอผมฟาดผมบอกเลยถ้าผมเอาจริงไม่มีใครผมลงเพราะผมเก่งเกินไป มาก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมก็ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับหกร้อย Subscriber นะครับที่คอย สนับสนุนกันเสมอมานะครับผมถึงจะไม่ค่อยได้มีเวลามากนักนะครับ แต่ก็จะพยายามสรรสร้างคลิปให้ท่านผู้ชมต่อไปนะ มาอย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะเราฟันเลยฟันเลยฮองกาจิเคนโงะนั่นเหรอฟันเลยฟันเลยตายไปดีตายไปดีตายไปดีไอพ่อหนุ่มแจกเงินพ่อหนุ่มแจกเงินอ่าได้เล่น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  มาดิ ไอ้ตุ๊กตาหิมะทำไรเนี่ยตุ๊กตาหิมะมาดิอ่าแจกเงินแจกเงินแบบนี้ไม่น่าประทับใจเลยแจกเงินแบบนี้ไม่น่ารักเลยอู้ทีบโอ้เกิน Rider Kick เกินนะคุณ Rider Kick ผมอ่ะไม่น่ารักเลยอ่าได้ได้ได้ Rider Kick ผู้หญิงได้เล่นได้เล่นแบบนี้อ่าได้ทำผมได้นะมาดิเปิดมูซูไปทีนึงตีตีตีควงสว่านขอนควงสว่านไปเลยขอนน้ำแข็งของเราตายไปที่โอ้โหพ่อหนุ่มแจกเงินเกินไปนะ ไม่ชอบเลยคนติดสินบนเนี้ยผมไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบเลยคนติดสินบนเนี่ยไม่ดีไม่ดีโตไปอย่าทำตามแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วการติดสินบนก็ อันนี้บอกบอกสอนนะเพราะว่าผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้เลยอ่ะล้อเล่งล้อเล่งมาแล้วก็จบคลิปนี้ไปอย่างสวยงามนะครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ฝากคลิปหน้าด้วยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบาย